สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องบ้านน้อยสิพาพี่น้องมาเข้าครัวค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดอัน เมนูแกงปลาดุกค่ะพี่น้อง แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มค่ะ อยากกินไหมค่ะ ก็เลยลงมือเข้าครัวเองเลยจ้า คันมีเวลาก็สิมาเฮ็ดเนาะค่ะคันบ่มีเวลาก็สิบ่ได้ลงครัวค่ะ ซื้อข้าวกินก็โอ้ยมันบ่จวดจ้าดปานใดแหมพี่น้องมื้อนี้สิมา ลงครัวเองเลยค่ะซื้อปลาดุกแบบ ให้เขาสับให้ไหมคะสับให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเนาะค่ะ มาแกงใส่หน่อไม้ส้มก็สิเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าวัตถุดิบเราก็มีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่หลายเด้อจ้านี่บ่หลายนิดหน่อยนึงนี่ก็ หัวจิงไคเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นอันอิหยังก็ล่ะ ผักอีตู่แหมจ้าผักอีตู่เนาะอันนี้อันช่องน้อยก็ตำอันหอมแดงกับอันพริกไว้แล้วค่ะตำพอหยาบๆนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปลาดุกเฮาสับแล้วผงชูรสน้ำปลา ปลาร้าแค่นี้แหละค่ะพี่น้องนี่ก็ขาดบ่ได้แกงหน่อไม้ส้มก็ขาดบ่ได้ก็คือมีหน่อไม้ส้มอันนี้ช่องน้อยก็เอาลูกโดดใส่นำพอเพิ่มสีสันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งช่องบ้านน้อยลงครัวกันจ้ามื้อนี้ว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ จ้าอันดับแรกบ้านน้อยก็สิใส่ พริกที่เราตำไว้เนาะค่ะเนาะ จ้านี่ก็น้ำล้างครกเด้อพี่น้องเทลงไปเลยค่ะ หัวจิงไคทุบเปียๆค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ จ้าพอน้ำมันเดือดจักหน่อยเราก็ใส่ปลาดุกลงไปนะคะพี่น้อง แล้วค่อยเติมน้ำอีกทีนึงค่ะ ถ้าอยากซดน้ำเราค่อยเติมอีกทีนึง ให้ปลาดุกมัน สุกจักหน่อยก่อนค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะพี่น้อง ปลาก็ <coughs> เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเราก็ <coughs> จะซดน้ำก็ใส่น้ำลงไปได้หลายได้จ้ะ <coughs> แล้วค่อยเอาหน่อไม้ส้มใส่ทีหลัง ให้น้ำเดือดจะข้าวก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ยหอม ได้ที่แล้วพี่น้องใส่หน่อไม้ส้มเลยลงไปเลยจ้ะ โอ้ยโดนๆเข้าครัวทีก็ มีอายมีจามจ้ะ น้ำส่งสีหน่อยๆพี่น้อง อยากซดน้ำหลายๆก็ เติมน้ำลงไปอีกได้นะจ๊ะ ตำใส่อีกกันนะ อยากซดน้ำร้อนๆ คือสิเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ใส่น้ำ ก็น้ำล้างโคกเฮานั่นล่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ จ้า คือสิโอเคได้แล้วค่ะพี่น้อง ช่องบ่าวน้อยก็สิมาปรุงเครื่องอันดับสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ช่องบ่าวน้อยสิมาปรุงเครื่องอันดับสุดท้าย ใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำปลานิดนึง บางคนก็บ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ ย้านมันนั่นเค็มเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันมีรสเค็มอยู่แล้ว ใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ นี่ก็สิเป็นผงชูรส บ่ใส่บ่แซ่บ ต้องใส่ค่อยแซ่บ สุดท้าย ฟดรัวๆ เฮาก็ใส่ผักแมงลักอันดับสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ ช่องบ่าวน้อยก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกค่ะ สูตรไผสูตรมัน พอเฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง บ่ยาก แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะพี่น้อง ใส่ปลาดุก <coughs> ซิมเบิ่งจักบาดมันก็นะ เข้าท่า หยอดอันนี้อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิบ่นัวปานใด เน้นปลาแดก เอ้า บ่ค่อยจวดปานใด ซิมอีกจักหน่อยก็นะ เพื่อความมั่นใจ โอเค ผ่านค่ะพี่น้องบัดนี้ เอา ปิดแก๊สได้จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุก จ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเฮาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ ฝากเบิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า ช่องบ้านน้อยลงครัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ